เกิดอะไรขึ้นในเกาะคิวชู เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2020 ฝนตกหนักได้ก่อให้เกิดอุทกภัยบนเกาะคิวชู ทางตอนใต้ของญี่ปุ่น เมื่อเวลาท้องถิ่น 5 นาฬิกา หน่วยอุตุนิยมวิทยาประเทศญี่ปุ่น ได้ขึ้นคำเตือนสำหรับฝนตกหนัก อันนำไปสู่อุทกภัยระดับร้ายแรงที่สุดระดับ 3 ในหลายส่วนของจังหวัดคุมาโมโตะ และคาโงชิมะ เป็นครั้งแรกที่มีการประกาศเตือนอุทกภัยระดับสูงสุดในพื้นที่เหล่านี้ รัฐบาลญี่ปุ่นทราบเรื่องนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน และได้แจ้งเตือนไปยังทุกคนในพื้นที่ แต่เพราะการแจ้งเตือนนั้นไม่ได้บังคับว่าให้อพยพในทันที แต่เป็นการบอกเป็นเชิงว่าแนะนำให้อพยพเฉยๆ ทำให้ประชาชนหลายคนยังอยู่ในบ้านเพราะมีเรื่องของโรคโควิด และส่วนหนึ่งมาจากการไม่ได้ตรวจสอบข้อความแจ้งเตือนจากรัฐบาล ทำให้อพยพไม่ทัน ในวันที่ 6 กรกฎาคม 2020 มีรายงานผู้เสียชีวิตยืนยันรวม 49 ราย และเพิ่มขึ้นเป็น 58 รายในวันที่ 8 กรกฎาคม ในจำนวนนี้มี 14 รายที่เป็นผู้อาศัยอยู่ในบ้านพักคนชราแห่งหนึ่ง ในเมืองคุมะที่ถูกน้ำท่วม ผู้ว่าราชการจังหวัดคุมาโมโตะ อิคุโอะ คาบาชิมะ ระบุว่าเป็นบ้านพักคนชรานั้นถูกพัดเกยหลังดินและน้ำพุ่งทะลักเข้าไปภายในอาคาร หลังเหตุฝนตกข้ามคืน เจ้าหน้าที่ทางการได้ชี้แจงให้ประชาชน 75,000 คน อพยพออกจากพื้นที่จังหวัดคุมาโมโตะและคาโงชิมะ ประชากร 203,200 คนได้รับคำสั่งให้อยู่ภายในเคหสถานของตน และมีศูนย์พักพิง 109 แห่งเปิดขึ้นในพื้นที่ในเมืองคุมะ ผู้ประสบภัยที่เหลือได้รับการช่วยเหลือโดยเฮลิคอปเตอร์ มีบ้านเรือนจำนวน 8 หลังถูกพัดหายไปกับน้ำในเมืองอาชิคิตะ ส่วนในเมืองซึนากิพบร่างไร้ชีวิต 2-3 ราย ได้รับการกู้ขึ้นมาจากพื้นที่ดินถล่ม นอกจากนี้ยังมีบ้านเรือน 8,000 หลังที่ไฟฟ้าถูกตัดในทั้งสองจังหวัด
คำถาม 1 ทำไมฝนยิ่งตกหนักเมื่ออากาศร้อน ตอบ ถ้าอากาศยิ่งร้อนจะทำให้น้ำระเหยเร็วและไปควบแน่นบนท้องฟ้า จากการที่ไอร้อนได้ระเหยขึ้นไป 2 ทำไมญี่ปุ่นถึงเกิดภัยพิบัติต่างๆบ่อย ตอบ เพราะญี่ปุ่นเป็นเกาะจึงติดทะเล เกิดภัยพิบัติต่างๆได้ง่ายกว่า 3 ทำไมถึงยังมีผู้เสียชีวิตทั้งๆที่รัฐบาลญี่ปุ่นรู้ถึงเหตุการณ์มาตั้งแต่เดือนมิถุนายน ตอบ เพราะรัฐบาลญี่ปุ่นประกาศได้ไม่ทั่วถึง สมมุติฐาน 1. ปริมาณน้ำฝนแปรผันตรงกับอุณหภูมิอากาศ 2. ถ้าโลกยิ่งเกิดสภาวะโลกร้อนดังนั้นภัยพิบัติต่างๆยิ่งตามมา 3. การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศหรือความผันผวนของฤดูกาลจากที่เคยคุ้นชินทำให้ไม่สามารถคาดการณ์และกำหนดปฏิทินกิจกรรมรายปีได้ วัตถุประสงค์ในการศึกษา 1. เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเกาะคิวชู 2. เพื่อที่จะสามารถลดปัญหาอุทกภัยแบบเดียวกันกับที่เกิดขึ้นในเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นได้ 3. เพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงที 4. เพื่อที่จะลดปัญหาสภาวะโลกร้อน
ทำไมถึงต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ประเทศญี่ปุ่นนั้นตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิก โครงสร้างของเมืองของประเทศญี่ปุ่น มีการเติบโตของเมืองทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและขยายเมือง เช่น การสร้างภูเขาหรือเนิน การถมทะเลเพื่อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลลัพธ์คือการสร้างเมืองและบ้านเรือนอยู่ติดกับแม่น้ำ ทะเล และภูเขาไฟ จึงเกิดความเสียหายจากดินถล่ม แผ่นดินสูญเสียความแข็งแรงง่ายขึ้น นอกจากนี้พื้นที่ประเทศญี่ปุ่นมีภูเขากว่า 70% แต่เนื่องจากขนาดพื้นที่ของประเทศแคบ ทางลาดชันของภูเขาจึงมีจุดเด่นอยู่ที่สูงชัน อันตรายและถล่มง่าย นอกจากนั้นแม่น้ำที่ไหลออกมาจากต้นน้ำบนภูเขาก็ไหลเร็ว จึงเกิดอุทกภัย เช่น น้ำหลากได้ง่าย เรื่องนี้มีเหตุผลตรงไปตรงมา เพราะในเวลากลางวัน พื้นดินได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้อากาศผิวพื้นร้อนและลอยตัวขึ้น เมื่ออากาศลอยตัวขึ้นสูง ก็จะเย็นตัวลงตามกฎ ยิ่งสูงยิ่งหนาว ในบรรยากาศชั้นล่างสุด หากอากาศเย็นตัวลง กระทั่งอุณหภูมิที่เรียกว่าจุดน้ำค้าง ก็จะทำให้ไอน้ำกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆจำนวนมาก ซึ่งถ้ามองภาพรวมก็คือเมฆนั่นเอง ถ้าหยดน้ำในเมฆนี้เติบโตมีขนาดใหญ่มากจนถึงจุดหนึ่งก็จะหนักเกินไป จนกระแสลมพยุงเอาไว้ไม่ไหว ทำให้ตกลงมาเป็นฝน สำหรับบริเวณใกล้ภูเขานั้น ถ้ามีลมปะทะกับภูเขา อากาศก็จะถูกบังคับให้ยกตัวสูงขึ้นตามลาดเขา เมื่อไอน้ำสูงขึ้นไปถึงระดับหนึ่งก็จะกลายเป็นหยดน้ำ ทำให้เกิดเป็นเมฆหรือหมอกลาดเชิงเขา หากหยดน้ำในเมฆนี้หนักขึ้นจนถึงจุดหนึ่ง ก็จะตกเป็นฝนด้านฝั่งรับลมของภูเขา ฝนที่ตกเนื่องจากสาเหตุนี้จึงเรียกว่าฝนภูเขา ถ้าฝนชนิดนี้ตกหนักๆ ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก ตามด้วยน้ำท่วมฉับพลันในบริเวณเชิงเขาได้ เหมือนในกรณีของเกาะคิวชู แต่สาเหตุหลักอีกอย่างนั้นมาจากสภาวะโลกร้อน
สภาวะโลกร้อนเกี่ยวอะไรกับภัยพิบัติในเกาะคิวชู เดิมทีโลกมีอากาศห่อหุ้มอยู่และกักเก็บความร้อนไว้เฉพาะเท่าที่จำเป็น แต่เมื่อมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นทำให้โลกกักเก็บความร้อนมากขึ้น ส่วนใหญ่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ อุณหภูมิสูงขึ้นฤดูกาลก็เปลี่ยน ดินร้อนกว่าน้ำ ลมก็เลยพัดเอาไอน้ำจากทะเลเข้าสู่ฝั่งทำให้ฝนพื้นที่ก็จะแล้งไปเลย แล้วก็เมื่อไอน้ำลอยเข้ามาในพื้นดินที่ร้อนก็เลยลอยสูงขึ้น แล้วก็กลั่นตัวเป็นฝน
เราไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมฝนที่ตกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจึงมีความรุนแรงมากโดยไม่กล่าวถึงภาวะโลกร้อน
เออิจิ นากากิตะ ศาสตราจารย์ด้านอุทกวิทยาจากมหาวิทยาลัยเกียวโตกล่าว และเรียกร้องให้สร้างระบบสกัดกั้นปริมาณน้ำฝนในภูมิภาคทั้งหมดตามแม่น้ำ เขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของพฤติกรรมการอพยพของแต่ละบุคคล โดยอ้างถึงปริมาณไอน้ำที่เพิ่มขึ้นซึ่งเป็นผลมาจากอุณหภูมิของน้ำทะเลและอากาศที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นผลให้เกิดพายุฝนรุนแรงเมื่อเร็วๆนี้ เพราะเดิมทีในพื้นที่ดังกล่าวจะเกิดมรสุมเอเชียตะวันออกขึ้นทุกๆปี เพราะระบบความกดอากาศสูงในมหาสมุทรแปซิฟิกจะทวีกำลังแรงขึ้นในช่วงปลายฤดูฝนในญี่ปุ่น แต่ปีนี้นั้นเกิดขึ้นรุนแรงและผิดปกติไปจากเดิม เป็นผลให้หน้าฝนตามฤดูมีแนวโน้มที่จะขังอยู่ระหว่างความกดอากาศสูงในมหาสมุทรแปซิฟิก และระบบความกดอากาศสูงในจีนแผ่นดินใหญ่ที่ยังคงปกคลุมเกาะคิวชูและบริเวณใกล้เคียง เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นในฤดูร้อน ไอน้ำจะถูกส่งไปยังหน้าฝนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก
สาเหตุหลักของภาวะเรือนกระจกที่ผิดปกติ เกิดจากการใช้พลังงานที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะคนเปลี่ยนชนิดของการใช้พลังงาน เมื่อโลกร้อนขึ้น จะทำให้สภาพภูมิอากาศแปรปรวน เช่น ปริมาณฝนและฤดูกาลที่เปลี่ยนไปจากเดิม แนวโน้มในอนาคตตามการคาดการณ์อีก 20 ปีข้างหน้า คือ ภาคเหนือจะร้อนขึ้นกว่าภาคใต้ ประเทศไทยจะร้อนขึ้น 1-2 องศา แต่ถ้า 70 ปี อากาศข้างหน้าจะร้อนขึ้นอีก 5-6 องศา ความร้อนนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิผิวของมหาสมุทรไปตลอดกาล
ทะเลร้อนเกี่ยวอะไรกับภัยพิบัติในญี่ปุ่น นักวิทยาศาสตร์ได้หารือกันในโมนาโกเพื่อสรุปรายงานเกี่ยวกับทะเลและพื้นที่ที่มีน้ำเป็นน้ำแข็ง โดยจะมีการเผยแพร่รายงานในวันที่ 25 กันยา 2562 ซึ่งจะเผยให้เห็นว่าท้องทะเลได้ช่วยให้เราจัดการกับอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างไร เจ้าชายอัลเบิร์ตที่สองและรัฐบาลโมนาโกได้สนับสนุนนักวิจัยจากคณะกรรมการการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปี 2015 ให้ทำรายงานเกี่ยวกับมหาสมุทรและพื้นที่โลกที่มีน้ำเป็นน้ำแข็ง นอกจากนี้จะมีการเตือนถึงภัยที่เกิดจากน้ำทะเลที่มีความเป็นกรดมากขึ้นด้วย ความเสี่ยงต่อปะการังและการทำประมง และความเป็นไปได้ที่โลกร้อนจะทำให้ชั้นดินเยือกแข็งละลาย และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลออกมา ซึ่งจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นไปอีก ที่อัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปัจจุบัน เราปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ 1 ล้านตันสู่ท้องทะเลทุกๆ ชั่วโมง ถ้าเราไม่เพิ่มความพยายามในการปล่อยคาร์บอนและดำเนินมาตรการต่างๆ ในการปกป้องท้องทะเล จะทำให้ส่งผลเสียตามมาอย่างรุนแรงทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และต่อมนุษย์
ทะเลสัมพันธ์กับสภาพอากาศอย่างไร ตั้งแต่ปี 1970 มหาสมุทรได้ดูดซับความร้อนส่วนเกินที่มาจากสภาวะโลกร้อนไว้กว่า 90% ถ้ามหาสมุทรไม่ดูดซับความร้อนนี้ไว้ พื้นผิวของโลกคงจะถูกทำลายเพราะความร้อนส่วนเกิน แต่ผลที่เกิดขึ้นคือ น้ำทะเลร้อนขึ้น มีความเค็มลดลง และมีความเป็นกรดมากขึ้น
ศาสตราจารย์แดน ลาฟโฟลี จากสหภาพสากลว่าด้วยการอนุรักษ์ กล่าวกับบีบีซีว่า ความจริงแล้วเราได้แอบพึ่งพามหาสมุทรในการทำสิ่งเหล่านี้ แต่ตอนนี้ถึงจุดที่มหาสมุทรได้เปลี่ยนแปลงไปเพราะความรุนแรงของปัญหาที่เราก่อ
ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับน้ำทะเลและน้ำแข็งอย่างไร มันจะทำให้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น ซึ่งจะเพิ่มความเป็นกรดให้น้ำทะเลส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล นอกจากนี้ก็ยังเป็นส่วนที่ทำให้เกิดซูเปอร์สตอร์มหรือพายุระดับรุนแรงอย่างมากมากขึ้นอีกด้วย
นักวิจัยที่สถาบันวิจัยนโยบาย IDDRI ในกรุงปารีสของฝรั่งเศส และเป็นผู้ร่วมเขียนรายงานมหาสมุทร IPCC กล่าวว่า ในกรณีที่มีการปล่อยคาร์บอนในระดับสูง เมืองร่ำรวยขนาดใหญ่หลายแห่งอย่างนิวยอร์กหรือเซี่ยงไฮ้และสามเหลี่ยมปากแม่น้ำที่มีการทำการเกษตรในพื้นที่เขตร้อนอย่างสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงจะเผชิญกับความเสี่ยงสูงหรือสูงมาก
เจน ลุบเชนโค อดีตผู้อำนวยการองค์การบริหารสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา และประธานร่วมคณะกรรมการระดับสูงเพื่อเศรษฐกิจทางทะเลที่ยั่งยืน กล่าวว่า ผลกระทบระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเป็นผลเกี่ยวเนื่องกับผลการที่อุณหภูมิโลกสูงขึ้น เพราะมหาสมุทรกำลังร้อนขึ้น เราก็เลยเผชิญกับพายุที่รุนแรงขึ้น และเพราะน้ำในมหาสมุทรกำลังเพิ่มระดับขึ้น พายุเหล่านั้นจึงทำให้เกิดคลื่นพายุซัดฝั่งมากขึ้นด้วย
มีเรื่องดีๆในรายงานนี้หรือไม่ รายงานนี้จะเผยให้เห็นว่า มหาสมุทรอาจเป็นทางออกของภัยคุกคามต่างๆ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลก มีระบบพลังงานหมุนเวียนที่เกิดจากการใช้น้ำทะเล ขณะที่การตัดลดคาร์บอนจากการขนส่งทางเรือจะเป็นก้าวสำคัญ การปลูกป่าชายเลนและหญ้าทะเลเพิ่มขึ้นจะช่วยกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาลออกจากชั้นบรรยากาศได้ แม้แต่การหันมากินอาหารทะเลมากขึ้นจะช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้